วันนี้น้องโจลานจะช่วยเอาเมนูอาหารไทยนะคะ ไปแจกตามตามเพื่อนบ้านค่ะ ใส่ไว้ในกล่องเอ่อตู้จดหมาย ก็จะให้ค่าเหนื่อยนิดหน่อย อ่า โจลาน ไป ขี่รถดีๆนะ ดูรถด้วยลูก โชคดี
Terre ou en, en quoi? En perles?
Mais non, je sais pas, tu m'as parlé ça l'autre jour, j'étais intrigué par les perles.
Des perles. Des perles. Des perles d'huîtres. T'en as? Tu sais, tu nous en avais acheté là. Euh,
Tu sais ce qu'elle faisait la Dany Baudric quand elle était à,
non. En Cayenne?
non, à Cayenne? Quand elle
Elle aurait pu me ramener.
elle est passée
Il a traversé le cimetière où les gens.
Ouais.
Il y a un million d'habitants qui habitent dans le cimetière.
Ah oui?
Ouais, t'as des, t'as même des néons.
ไปเสิร์ฟลูกค้ากันค่ะ
C'est c'est complètement, c'est hallucinant.
Ils habitent dans le.
Ouais, dans le cimetière. Et non, tu passes à côté. Ou même une pancarte de
กิน กับข้าวเหนียวนะคะ
Et, euh, hein? Ah bon. Et ben t'en mets quelques dedans. Plein.
Merci.
Ah ouais. Oh là, oh là, qui c'est qui appelle?
La charge.
Ah, c'est Julien.
Parfait. Je te remercie.
Allô, Julien? Bon anniversaire! T'es où là? T'es où?
แฟนดานะ ถืออาหารไปลูกค้า ดาก็บอกว่า เออ อย่าเอามือแบบจับชามแบบนั้นอะไรเงี้ย เผอิญว่าเป็นคนรู้จักกันนะ ก็เลยไม่มีปัญหา เหมือนเป็นเพื่อนๆมานั่งทานอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็บอกเขาไว้แล้วว่า เออ คราวหน้าอย่า อย่าเอามือคว่ำลงไปตรงถ้วยอย่างนั้น มันไม่น่ามอง อืม ก็ลูกค้าก็ถามว่ามันคือเมนูอะไร ดาก็บอกมันเป็นแกงเขียวหวานไก่ อันนี้ก็ปอบเปียะที่ดาไปเสิร์ฟมาเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะเมนูที่ลูกค้าสั่งก็จะเป็นหมูย่าง ข้าวเหนียว น้ำจิ้มแจ่ว เมื่อวานมีลูกค้ามาสิบท่านค่ะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศที่ดาเก็บได้นะ เพราะว่าฝรั่งจะไม่ค่อยชินกับการโดนถ่ายอะไรเงี้ย ก็ถ่ายไกลๆไม่ได้เห็นชัดเจน นี่ตอนนี้ก่อนเขากลับก็มาจ่ายเงินกันค่ะ
C'est un gamin qui fait ça,
ตอนนี้ดาทำเมนูนะคะ เป็นรูปภาพฝรั่งเขาจะได้แบบนึกออกว่ามันคืออะไร นี่ก็น้ำลำไยค่ะ แบบไทยๆ ทุกครั้งเราจะจัดโต๊ะนะคะ ก็จะเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ ให้มันเหมาะสมกับวันนี้อากาศดี วันนี้มีแดด ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบทำบรรยากาศนิดนึง เรียกลูกค้าค่ะ เผื่อมานั่งรอจะแบบเอองั้นฉันขอเปลี่ยนใจยืมจานยืมช้อนมานั่งได้ไหมหรืออะไรแบบเนี้ยแบบเป็นคนแถวๆนี้ที่แบบเดินมากันเองอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้ลูกค้าเซอร์ไพรส์ตลอดว่า
มีปะปี
เอ๊ะ
อึ๊บ
ร้านเราจะ
วันนี้จุลานทำงานค่ะ
เปลี่ยนมุมไหนบ้างอันนี้ก็
ระวังนะลูก
ให้น้องจุฬามาหัดช่วย
ไป
Alors,
ช่วยเสิร์ฟให้ลูกค้ากันเองนะคะ
alors?
ก็เป็น
Alors là, il a été pris en photo, c'est ça?
เจ้าเดิมที่ เห็นจากต้นคลิปนี่แหละ เขาก็จะมาอาทิตย์ละครั้งกับ
Bah non, je vois pas.
Travail devant l'autel.
กับคุณปู่ของโจลาน นี่ก็คุณปู่เลยค่ะ
Il est magnifique et puis euh, il y a du goût.
แล้วก็ทำไก่ผัดขิง มี
Merci, Yolande.
ไข่ดาวราดหน้า
Bon.
เนี่ย ให้ โจลานหัดเอาไว้จะได้ช่วยแม่
Ah ouais, merci.
นะ
Oh là.
Très très joli.
ปุยทวาย
บรรยากาศบ้านๆค่ะ
อันนี้เอาไปเสิร์ฟให้ปับปีนะ
Il est très indépendant comme petit garçon.
ยิ้มหน่อย เด็กเสิร์ฟยิ้มหน่อย
Très, ouais.
Alors? Ah ben merci bien,
Voilà.
youpi.
Mieux servi que par son petit-fils, c'est magnifique. Yolande, tu peux demander à maman qu'elle me fasse un café, s'il te plaît? J'ai oublié de lui dire.
Hop, alors, voyons, voyons. Allez, de la banane.
Il y a un café pour le pour l'ami de papy.
โอเค
Ouais, mais alors là, un Pierre.
Pas de et mais en plus quand même.
Tiens.
C'est tout petit ça.
C'est espresso comme ça.
Non, c'est que les Français, c'est que les trucs de ça qui viennent.
C'est tout petit.
Bah, les musulmans, ils mangent pas là, c'est pas halal.
C'est bon. Comme ça, donne เคียวน้องบ่น ว่า
Non, non, c'est, c'est... Enfin, personnellement,
แม่ให้กาแฟน้อยแต่จริงๆแล้วมันเป็นเอสเปรสโซ่ไง
je te remercie.
Ah ouais.
Moi, je peux te dire, euh, si tu veux manger un truc pas trop machin, faut aller.
C'est un truc.
Euh,
ยิ้มหน่อย วันนี้น้องโจลานก็ ทำงานให้แม่นะ ช่วยเสิร์ฟนิดหน่อย แล้วก็เอาใบปลิวไปแจก ก็ที่สัญญาไว้ว่าค่าไปแจกใบปลิวเนี่ย คือไปแจกในตัวเมืองที่เราอยู่เลยนะ เหมือนเป็น center เล็กๆอ่ะ ก็จะให้สิบยูโรเขาก็ปั่นจักรยานไป แล้วก็ยินดีช่วยเสิร์ฟ แม่ก็ให้เพิ่มอีกห้ายูโร ก็เป็นสิบห้า อ่ะ อันนี้ยี่สิบทอนมาให้แม่ห้าอึ๊บ ดีใจไหม พูดว่ายังไง
คุณครับ
ทำท่ายังไงบ้าง ขอบคุณครับภาษาไทย แล้วต้องยกมือไหว้ด้วย
ขอบคุณครับ
เออ เก็บไว้นะ ตังค์ไม่ต้องใช้เยอะ
Ça, comme ça.
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีเพื่อนๆมานั่งรับประทานกันนะคะ
ไปค่ะ
ดาก็ช่วยแฟนเสิร์ฟ เพราะว่าน้องสาวอะ มาเที่ยวหามาจากสวิตเซอร์แลนด์ ดาก็เลยขอเสิร์ฟ บ้าง
Oui, et ben moi je prendrai pas d'entrée, ça ira.
รีบกลับไปอาบ รีบออกไปอาบน้ำนะ แล้วก็มาแต่งตัวสวยๆ นี่น้องสาวดาค่ะ ก็ เก็บบรรยากาศมาได้ เห็นไหมคะ อันนี้คือชุดแดงแรงฤทธิ์มาก ก็จะเป็นเมนูที่ เราหมุนเวียนเปลี่ยนไปก็พวก ผัดผัดทอดทอดนะคะ เป็นเมนูที่แบบ ราคากันเอง อันนี้เป็นสลัดเวียดนามค่ะ สลัดโรลเวียดนาม ก็จะเป็นของเครื่องเคียง อันนี้ไก่ผัดมะม่วงเหมือนที่เดิมๆที่นาเคยทำ แต่ก็อาจจะมีเพิ่มมาเป็นเมนูไก่ผัดขิงว่าง เป็นเมนูที่ ผัดไทย ปรับเปลี่ยนไปค่ะ ของหวานแล้วเป็นไอศครีมนะคะ สำหรับวันนี้ดาด้าทัวร์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ